ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยครับ อันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็ มีคลิป สองตัวบนล่างนะครับ จากคู่สองตัวบนล่าง ก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ส่วนนี้ก็เดินมาหลายงวดก็ เห็นว่าเข้าดีก็เลยมาแนะนำให้ สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ เวลาก็ ไม่ค่อยมีเนาะ ผมก็ เอาเวลานี้นิดหน่อยมาทำเนาะ ครับก็ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ สูตรของเราก็258ล่าง82นะครับ เราคำนวณออกมานะครับ8บวก2ได้0นะครับ0บวก8ได้8นะครับ8บวก8คงที่นะครับ8บวก8คงที่ก็ได้6นะครับ ด้านนี้เราได้6 9 3นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ ตัวเลขที่ออกมาคือ235ล่าง83เราเข้าที่83นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับ5บวก3ได้8นะครับ8บวก8ได้6ครับ6บวก8ได้4นะครับด้านนี้เราได้6 4 4นะครับ ตัวเลขที่ออกมาครับ0 6 8ล่าง36เราเข้าที่68นะครับ ก็ยังเดินดีนะครับ สถิติก็ใช้ได้นะครับ ก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ นี่ก็068นะครับ068ก็36แล้วก็8บวก6ได้4นะครับ4บวก3ครับก็ได้7 7บวก8ได้5นะครับด้านนี้ละ9 7 7นะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ1 5 9ล่าง92แล้วเข้าที่59นะครับ เข้าที่59นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อมาก็1 5 9 9 2นะครับ9บวก2ได้1นะครับ1บวก9ได้0นะครับ0บวก8ได้8นะครับ ด้านนี้เราได้0 3 8ตัวเลขที่ออกมานะครับ308ล่าง30เราเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ เดินดีนะครับ สูตรนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังให้ สมาชิกได้ติดตามต่อไปนะครับ ครับก็ นี่ก็ นะครับก็905ล่าง07นะครับ5บวก7นะครับได้2นะครับ2บวก0ก็ได้2นะครับ2บวก8คงที่ก็ได้2บวก8นะครับ ก็ได้0นะครับตอนนี้ก็ได้6 8 3ตัวเลขที่ออกมานะครับ8 6 7ล่าง03นะครับแล้วก็ที่03นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ8 6 7ล่าง03แล้วก็ ได้มาก็คือ018ด้านนี้เรา849ตัวเลขที่ออกมานะครับ618ล่าง10ครับเราเข้าที่18นะครับ แล้วงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเราก็ได้มาก็คือ897นะครับ ด้านนี้เราได้971นะครับตัวเลขที่ออกมาครับ919ล่าง58นะครับเราเข้าที่19นะครับเข้าบนนะครับ มาดูงวดนี้นะครับงวดวันที่2นะครับวันที่2เดือน5นะครับปี65นะครับก็มาดูกันต่อนะครับงวดนี้จะเข้าหรือจะหลุดนะครับก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ สูตรของเราก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ทำมาก็ เหมือนเดิมนะครับ เรา9นะครับ9บวก8นะครับได้7นะครับ7บวก5ครับ7บวก5ได้2นะครับ2บวก8คงที่นะครับ แต่ผมไม่ได้เขียนลงนะแป๊บ ก็ได้0นะครับ ด้านนี้ก็ได้094นะครับ094ก็ตัวเลขที่ออกหาก็ยังต้องรอดูก่อนนะครับจะเข้าหรือจะหลุดนะครับ ก็ให้สมาชิกได้ เอาไปพิจารณานะครับ ครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งท่านสมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางผมจะแนะนำให้นะครับ เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งที่เดินดีก็น่าจะมา บนล่างนะครับก็จะมาอย่างน้อย1ตัวนะครับ ให้สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ8กับ6นะครับอย่างน้อยมา1ตัวนะครับ ที่ผมขีดเส้นล่างเอาไว้นะครับ น้อยมา1ตัวนะครับบนล่างนะครับ อันนี้6กับ4นะครับเข้าที่6นะครับ อันนี้เข้า7กับ5เข้าที่5นะครับ อันนี้ก็0กับ8เข้าที่เลข0นะครับ อันนี้ก็1กับ9เข้าที่เลข9นะครับ ก็ยังเดินดีนะครับท่านสมาชิกก็หาตัวเลขที่ดีๆนะครับ ก็มาจับคู่นะครับ9กับ7มา7นะครับอันนี้2กับ0นะครับมา0นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับ2กับ0ก็มา0นะครับ อันนี้มา1กับ8มา1นะครับ อันนี้ก็มา9กับ7มา9นะครับ วันนี้มา2กับ0นะครับ2กับ0นะครับที่ผมขีดเส้นล่างเอาไว้นะครับอย่างน้อยมา1ตัวนะครับก็ให้สมาชิกได้หาตัวเลขที่ดีๆนะมาจับคู่นะครับ อย่างน้อยมา1ตัวนะครับจับใส่2หรือใส่0นะครับ หรือเป็นเลขวิ่งนะครับ ถ้าท่านชอบนะ ก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ เลขที่จับคู่นะครับผมจับคู่เอาไว้นะครับก็เป็น6ชุดเน้นๆนะครับ 6 ชุดเน้นๆครับก็มี20นะครับ ก็มี20 29แล้วก็24แล้วก็00 09 04นะครับ แล้วก็07 97แล้วก็75 47นะครับ ก็ มี6ชุดนะครับ6ชุดที่เน้นๆนะครับด้านบนนะครับด้านล่างก็รู้สึกว่า จะมาติด0คือนะผมชอบ0นะครับงวดนี้ ก็น่าจะมา07หรือไม่ก็02 0 02หรือ นะถ้า2มาก็29นะครับ09 29นะครับ ก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ให้สมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูแล้วก็ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับก็เป็นแนวทางนะครับคำนวณ ตามตัวเลขที่ออกมานะครับ ก็มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ ให้สมาชิกได้เอาไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอทุกท่านจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ